สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map I Wanna Test the Game นะครับ map ที่หัวร้อนที่สุดในโลกนะ ซึ่งก็ไปดูวิธีเล่นมาบ้างแล้วแหละนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกัน มันต้องกระโดดข้างๆนะ จึ๊บ เฮ้ย มันจะตกนะมันตกมันตกมันตกโอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ควรหัวร้อนนะครับ เราแพ้เราก็เล่นใหม่เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าความจริงเราไม่ใช่เป็นคนชอบหัวร้อนนะ acting เฉยๆแหละ acting เฉยๆอะเกมกากมันไม่มีอะไรต่อครับต่อครับ เราต้องตั้งใจเล่นนะ ตรงนี้มันจะขยับมา เอาไงดีปึ๊บปึ๊บตายด่านนี้ก็คือยังไม่ผ่านสักที เล่นมาพันปีแล้ว แต่เกมมันยังเขียนเบต้าอยู่เลยเออลืม เกมมันยากจริงอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือเราตายเราก็เริ่มใหม่ได้นะก็ใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน กระโดดปืนมาเฮ้ยมันเกือบผ่านแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยป๊อปยินมาตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นมันจะมาแล้วขยับเฉยโอ้ยเกมกากเอามันมันไม่ได้ผิดที่เกมนะมันไม่ได้ผิดที่เกมเราไม่ควรโทษเกม เราไม่ควรเล่นอะไรแล้วโทษเกมแต่ เย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับ กระโดด หล่นเฉย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ มันไปกดย่อ มาอีกตาหนึ่ง มันยังไม่เป็นอะไรหรอกเออเราก็ต้องตั้งใจเล่นจนกว่าเราจะผ่านนะเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังมี เพราะว่า อันแรกไม่เป็นไรโอ๊ย ไม่เป็นไรครับเราไม่ควรก้าวร้าว เราควรทำให้มันดีๆ เราควรทำอะไรอย่างมีสติโอ๊ย ไม่เล่นแล้ว ก็เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะครับก็เมื่อกี้ก็ไม่ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับแต่วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับหัวร้อนนะครับขออนุญาตเอา เดี๋ยวเอาหัวไปจุ่มน้ำแข็งก่อนนะครับ วันนี้ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย ตูม